สวัสดีค่ะ ดิฉันเกษิณี วันทา ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องอาหารไทยเบซิล ประจำเชอราตันแกรนด์สุขุมวิท เอ ลักชัวรี่ คอลเลกชั่น โฮเทลค่ะ วันนี้เมนูที่แนะนำของโรงแรมเราก็คือก้อยทูน่า ถ้าพูดถึงก้อยเราจะใช้เนื้อเป็นส่วนประกอบนะคะ แต่วันนี้เราใช้ปลาทูน่าเป็นส่วนประกอบค่ะ ส่วนผสมก็จะมีปลาทูน่า นะคะ แล้วก็ หอมแดง มะนาว ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็ใบมะกรูด น้ำปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วพริกป่น
Sei felice di essere quello che sei. Se
ปลาทูน่า อันนี้สับละเอียดนะคะ ขั้นตอนการทำก็คือ ตักใส่โบนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นนำก้านออก ซอยใบมะกรูดนะคะ จากนั้นนำใบมะกรูด ใส่ลงในปลานะคะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ นำผักชีฝรั่งใส่ในปลาทูน่า ใส่ต้นหอมซอย ตามด้วยหอมแดงค่ะ ตามด้วยน้ำปรุงรส ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำปลา น้ำมะนาว และน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ พริกป่น ค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดคลุกรวมกัน
Piace, sei felice di essere quello che sei. Se chiuderai gli occhi,
ค่ะ คลุกส่วนผสมทั้งหมดพอเข้ากันนะคะ จากนั้นตามด้วยสไลด์มะนาวกับหอมแดงเพื่อตกแต่งจานค่ะ
Oramai siamo stati mai così vicini e così veri. Noi due nel sole sembra ieri che aspettavi me. Io non ti cercherò, ma spero che tu sia felice, che nel tuo angolo di pace
ตกแต่งด้วยแครอทสไลด์นะคะ แล้วก็ต้นกระเทียม ค่ะ ต่อไปเราจะใช้ช้อน ปั้นให้เป็นก้อน นะคะ
Io non ti cercherò, ma spero che tu sia felice, che nel tuo angolo di pace un altro samba.
เสร็จแล้วค่ะเมนูก้อยทูน่าหนึ่งในอาหารของภาคอีสานซึ่งทำได้ไม่ยากแต่ถ้าใครอยากทานอาหารไทยให้ครบสี่ภาคเชิญที่ห้องอาหารเบซิลนะคะ